มาช้อปปิ้งกัน แหมสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ปูอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ
ไหนภาษาญี่ปุ่นสิ
เรา อายิโนโมโตะ
เฮ้ย
อันนั้นคือนัวใช่ไหมใส่ปลาร้าเนาะแซบเดอร์เนาะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคน บรรยากาศแบบญี่ปุ่นไหมล่ะ เฉลยกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ดองกี้นะ เขาบอกว่าเป็นสาขาแรกเลยในย่านฝั่งธน เพราะฉะนั้นปูจะพาทุกคนนะ มาดูว่าที่เนี้ยมีอะไรขายบ้าง ตอนนี้เราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะ แล้วเราก็ไม่ต้องฝากหิ้วเพื่อนแล้ว เวลาเพื่อนไปเที่ยวทีเนาะ ชอบแบบว่าฝากหิ้วฝากหิ้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องละจ้ะ ที่นี่เขามีทุกอย่าง นี่ไง ไอ้ขนมถั่ววาซาบิเนี่ย
เอออันนี้อร่อย
199เราซื้อประจำตอนอยู่บนรถบัสทัวร์ใช่ไหม ใครได้ซื้อบ้าง ฉันก็ซื้อ 199 วาซาบิ
ไปจ้าไปจ้า
แล้วมีอะไรอีกนะ
และลานตามากค่ะ
เฮ้ยแล้วตรงนี้เขาทำกันสดๆเลยนะทุกคนดู น่ะ พวกขนม อันนี้เขาเรียกว่าขนมโดรายากิใช่ใช่ที่เป็นขนมโดเรมอนน่ะ
โดรายากิ เออเออ
เนี่ยคือเขาทำข้างในกันสดๆเลย ให้กล้องแพนเข้าไปดูหน่อย
อันนี้โมจิ
เออ เนี่ย นี่โซบะเย็นแบบว่าอาหารญี่ปุ่นสำเร็จรูปก็มีนะคะทุกคน109 บาทเห็นไหม ก็ไม่แพง
น้องกีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขามีซูชิถาดใหญ่ๆด้วยน่ากินมากเลย ถาดใหญ่เท่าไหร่599 นี่599อะไร น้ำก่อนนี้กี่บาท เดี๋ยวหยิบให้คุณผู้ชมดูอันนึงดิ อันนี้เท่าไหร่189 บาท โอ้เจ๋ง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  คือเอาอาหารนะคะเขาทำโชว์ด้านในเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหม โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง คือเชฟเยอะมาก เอาหอยเชลล์ย่างไปกล่องหนึ่งมีไม้หนึ่งมีสามชิ้นโอเคไปช้อปปิ้งจ้า
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่ย่างกันสดๆตรงนี้เลย เนื้อวากิวแบบเสียบไม้จ้ะ ฮะ
เนื้อ
นี่ทุกคน ของดีของแพงอยู่มุมนี้ พวกเนื้อนอกสำหรับสายเนื้อพวกวากิว อันนี้มีโกเบด้วยทุกคนดู โกเบ 1,280 อันนี้แค่ 0.256 กรัม เนี่ย อันนี้คือ700กว่าบาทแล้วก็ นี่ค่ะมีเนื้อหลากหลายมาก สายเนื้อสายเนื้อ ว่าไงคะ
สันคอหมูชาบู
โอ้พวกชาบูหมูนี่ฝั่งนี้เลย เยอะ
เฮ้ยดูดิ คือแบบ
เท่าไหร่
179 บาทอ่ะ
179 เป็นถาด
มันก็ ไม่แพงนะ
ไม่แพง
เออ
ซอสเซิร์ฟมีหมด ตอนนี้คือคืนมากเหมือนเราอยู่ตลาดญี่ปุ่นของจริง
หมูสามชั้นจ้า
อันไหนโปรโมชั่น1แถม1คืออะไร
ไหน
เนี่ยนู่นน่ะ
เอามาดู
ข้าวหน้าไก่ น่าทุกคน อันนี้หม้ออะไรคะ หม้อเหมือนแบบ หม้อราเมงเหรอ
หม้อดินเผา
อ๋อ
หม้อดินเผาญี่ปุ่น
หม้อดินเผาญี่ปุ่นค่ะทุกคนนี่มีทุกอย่างทำไปนี่กินไงอุด้ง
เห็นหม้อไม่ได้เลยจ้ะ
คือมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น อันนี้อ่ะกระทะนี่กระทะปิ้งเนื้อ เห็นป่ะเตาปิ้งย่างไร้ควันด้วย อันนี้อะไรอีก อ๋อ นี่กระทะเล็กกระทะน้อยมีหมดนะคะ299ไม่แพง แม้แต่เตาก็มี เตาอบมัน เตาอบขนม วากาเมะ59ปกติมันเท่าไหร่
วันนั้นเราซื้อ80 กว่าบาท
หรออ่ะ ขนมให้คุณผู้ชมดูยังฝั่งนี้อะไร อ่ะตรงนี้ฮอกไกโดชีสเค้ก เฮ้ยมันกว้างมาก เดินแบบละลานตา
อุด้ง
ตาลายมากเลยทุกคน แม้แต่พัดลมนะจ๊ะ พัดลมค่ะมี คือของเยอะมากของเยอะมากจริงๆ เอามาดูพาทุกคนไปดูขนมกันบ้าง
อะไร29 บาท
ถั่วแระญี่ปุ่นก็มา พวกแป้งทำขนมหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นซุปสำเร็จรูปใช่ป่ะไอ้ที่เรา กินซุปมิโซะ
ใช่ ไม่แพงนะ119 บาท
เท่าไหร่
119 บาทเอง
119 บาทค่ะทุกคน อันนี้45 บาทผงโรยข้าวรสกระเทียม กระเทียมพริก แล้วก็พวกสาหร่าย อันนี้ปูจริงนะเนี่ยทุกคนดู กานิกานิกานิแปลว่าปูใช่ละ ขนม ปลาหมึกค่ะ เนี่ยคิดแค่ชาเขียว149 บาท
คิดแคทตั้งเยอะเลยวางไม่ได้คิดแคทตั้งเยอะเลย
นี่แม่ปังมากจ้าป๊อกกี้39 บาท อันนี้เอาไป2กล่องก็แล้วกันค่ะ แครกเกอร์ข้าวสไตล์ญี่ปุ่น นี่ไงทุกคน อันนี้ราคา สินค้ายกแพ็คไม่ต้อง สินค้ายกแพ็ค ไม่ต้องฉีกหนูเจ็บเอ้ย149 บาทค่ะทุกคน นี่149 บาทนะ ข้าวโพดอบกรอบเคลือบ59 บาท แล้วก็อันนี้ถูกนะ ไอตัวเนี้ยที่มีขายทั่วไปอ่ะ15 บาทเอง นี่ค่ะ15 บาท อ๋อไอถั่วพิทาชิโอวาซาบิ อันเนี้ยห่อใหญ่อ่ะ399ทุกคน พวก cosmetic ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไอเนี่ยโฟมล้างหน้าเนี่ย109 บาท
แต่ฉันอยากจะเจอน้ำยาหยอดตา
วิปพรีเมียม แล้วก็พวกแผ่นมาร์กหน้า สบู่ถูก้นนะคะทุกคน เขาบอกว่า แค่ถูก็สวยแล้วนะ จริงเหรอ ตลกดีเนาะ มีสบู่ถูก้นด้วย249 บาทจ้ะ เนี่ยพวกไอวิตามินซี DHC เนี่ยพวกวิตามินซี298 บาท อันนี้ 2,000 มิลลิกรัม เสื้อนี่ไงซื้อไปให้ใครใส่เนี่ย เนี่ยใส่นอนเหรอ เสื้อใส่นอน699ค่ะ นี่พวกไข่ต้มปอกเปลือกค่ะ15 บาท เอ้ย เต้าหู้ถ้วยพร้อมทาน สูตรซอสหวานสาหร่าย เป็นเต้าหู้ถ้วย แล้วก็นี่พวกเต้าหู้ไข่หลอดเท่าไหร่12 บาททุกคน นี่ค่ะ12 บาท อันนี้เขาเรียกว่าผักต้มเหมียวเหรอ เขาบอกว่าสามารถตัดส่วนยอดทานได้ทันที แล้วก็รากเนี่ยเอาไปแช่น้ำต้นอ่อนจะงอกใหม่แล้วทานได้อีก โอ้โห69 บาทจ้ะทุกคน พวกเห็ดญี่ปุ่น อันนี้1แถม1มีโปรอยู่ เยลลี่ผลไม้ญี่ปุ่น199ทุกคนดู มันแปลกดีนะ
อ๋อเขาเป็นเยลลี่แล้วก็ใส่ผลไม้เข้าไปในเยลลี่ไง
จับขึ้นมาให้ทุกคนดูหน่อย
อ๋อจะเป็นอย่างนี้
เอออ่ะ
140 25 บาทมารุโกะ
เอาไปลองกินเด็ก
เขาบอกว่ามาจากบ้านมารุโกะเลย
บ้านมารุโกะเหรอ
เออ
เออ
บ้านมารุโกะกินชาแบบนี้
มา เอาเหรอเอามาขวดหนึ่ง
เอาสูตร หวานน้อย
นี่คือมันเผานะคะ เขาบอก โปรดเปิดตู้ด้วยตัวคุณเองอย่าบีบน้องนะคะ มันเผา89 บาทเนี่ยทุกคน มาจ่ายเงินกันทุกคน จะให้
นะครับและที่สำคัญโดยเฉพาะลูกค้าใหม่นะที่ยังไม่เคย
พอเราซื้อถุงนะคะทุกคน
add ไลน์ซีคอนพลัสนะครับ
เขาจะให้ตะกร้าที่เราซื้อของเนี่ยมาใส่ถุงกลับบ้านเองมาใส่ตรงนี้ก็ได้มาคนเยอะแหม
มาที่ดองกีสาขาซีคอนบางแควันนี้เป็นวันแรกนะครับเท่าไหร่นะยังไวอยู่นะครับ
บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ ถุงเถิงต้องซื้อเหมือนกัน นิดๆหน่อยๆค่ะกรุบกริบปะคลิปนี้นะคะปูก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
พิกัดซีคอนบางแคค่ะ